ขอต้อนรับเข้าสู่ JMpia Channel
คลิปนี้นะคะเป็นคลิปไปตามหาพ่อใหญ่นายพ่อใหญ่นายนี่ก็เป็นไผถ้าถามว่าพ่อใหญ่นายเป็นไผเลาก็เป็นคนชื่อว่านายเป็นคนคนหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านนะคะเลาบ่มีเรือหมู่หนูก็เลยต้องไปรับเลานะคะ
เราต้องขึ้น
มอไซค์ไผ
มาใส่
ไปได้
จมเลยนะ
นั่นเด้
ไปได้
ป้าพี่น้อง
ป๊าดรถมอไซค์
เบิ่งมอไซค์
มาแม่
พ่อถ้า ขับออกจากมอไซค์เนี่ย
เราได้ยินบ่ได้ฟังกันนะไปได้เอา
บ่มีคนตัว
เอามามามา มามอไซค์มอไซค์ข้างนี้
ไปไปไปรถมอไซค์ป๊าดมอไซค์
ลงมอไซค์
พอเบิ่งมอไซค์
ป๊าดเปิดเปิดบอไปพร้อม
สุดท้าย
ป๊าดจมพระสุธาเลย
ก็เปิดไว้ดีนะ มันดันขึ้นมาไหม
ป๊าดมอไซค์ยังจมเลยจม
เราเขาป้องนี่เด้เราก็หันคือเห็นเปิดประตูไว้อยู่นี่
ไปไหน
พอยี่นายแล้ว
ไปไหน
พอยี่นายแล้วเสียไปใส่มาแม่
มาเมีย
เตี้ย
ปาดหมวกกันน็อก
ป้านหมวกกันน็อก
เจ้าอยู่ไหน
เออเออเอา
จ้าจ้า
เออเอาเอากันเอา
ป๊าดอันนี้เฮียนอัน
ปาด
ไปกันไหน
นี้เกียง
อันนี้ละบูไปนี่ละ
อันนี้เฮียนนักเรียนด้วยเนี่ยจมพระสุธา
ไปนั่งห้องไหนดิ
อ๋อเขาจะไปเฮียนไป
ป้าดแสดงว่าเฮียนเราเฮียนเรานี่ต่ำอยู่เด้นี่เฮียนซอยนี่ต่ำเพราะว่า
พอได้เฮียนไปแจง
มิดหลังคา
เลย
ให้อยู่เพิ่นมีสันสอง
อู้สันสองก็ซ้ำนั่นล่ะของ
ถ้าสอง
แม่นอยู่ดอกว่าป๊า
เพิ่นก็เอาไว้นั่นคือเก่า
ดประตูจ้าเลิก
นี่มาบอกแน่ๆพวกจับพวกอะไรให้
เลิกแล้วสวมแล้วตัวนี่จมครับ
โอ้ยท่วมแต่อยู่นนโรงเรียนแล้ว
เอาแม่คือด้วย
เป็นหยังเป็นหยัง
ฮะเสียงอีหยัง
เรียกผู้ใดนั่นเรียกเรียกผู้ใด
ป้านอันนี้เฮียนผู้ใดอีกเนี่ย
เอาสมนิ้วเปียคือว่าใคร
อือไสบุ
นี่เด้ท่าอยู่อันนี้เฮียนผู้ใดน้อนี่บ่รู้จักเพิ่นว่าเฮียนหลัง
เนี่ยพญสายันตัวนี้
เฮียนพญสายันดิพญ
อันนี้อะ
สายันธารคำหานตัวนี้
สายันเฮียนหลังนี้
บ่อันนี้ที่เขารู้ที่จอดรถร้านจอดรถเขา
แต่ อ๋อลานจอดรถเพิ่นอันนี้ป๊าด
ปา ด
นี่สายันธารคำหานเนี่ย
คือจมข้างแน่แท้อะ
ไม่มีที่จะเอาแล้วอะไรนี่
อุ้ยไหไหปะเนี่ย
นั่นแหละสมบัติที่ได้มา
มีหอนไหปลาแดก
สมบัติ
ปาดถุงขยะไผจังมาลอยไกลแต่ติดหน้าเรือนเลยวะ
เขาเฮียนเราเบิดเลย
องค์ใหญ่ไผว่าของเฮาอยู่
ป๊าด
แม่นยันแม่นอยู่บ่
มันเป็นองค์เฮาติมาจากป่ากล้วย
แม่นหลายองค์ที่หัวไม่เลย
เพราะว่าองค์เฮามันข้ามป่ากล้วย
สายบทองค์
ของเฮาอีกอันหนึงมันบ่มีอันนั้นเด้แม่ปาดเหล้าเขา
โอ้โห ป๊าด น้ำปีนี้หลายหลายคัก
ถ้าอยากมาว่ายน้ำก็ว่ายโลดว่ายได้
นี่
ฝึกว่ายน้ำ
ฝึกว่ายน้ำแม่น
เป็นนักประดาน้ำ
เด็กน้อยอั่น
ต้องรักของวัดหนึ่งครั้งเลย
เอาไอ้เปีย
เอา
อ๋อสิไปเฮียนอาว่านเด้
ไปเรือนอาว่าน
เอาของไหม
แม่ตามมา
โอ้ยจักว่าถุงอิหยังเนาะถุงอาหาร
เอาที่แม่ไป
มันอยู่หน้าเดีย
บ่แม่นถุงมันเผาพุ่นติ ถุงมันเผาไหม
เอาผู้ใดเอามันเผามาต้มนอนมาเช้าที่เสียบ
เปีย
อย่าทอย่าทายเด้อฟังทางนี่
เปีย
แม่จะหมดแหละ
โอเค
เปีย
ฮะ
เปีย
เดี๋ยวไปเก็บของก่อนเด้อค่ะ
เปีย
เก็บของแล้วเดี๋ยวอั่น
เอาหุ้งไปตำแน่คือสิแซ่บ
นี่ไหมจั่งใดน้อน้ำท่วม
เอ้ยถมคักถมแน่มาเบิ่งแน่น้ำท่วม
ตอนนี้อยู่ไสนี่
บ่เคยเห็นน้ำหลายอยู่ในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านกำลังสิไปไส
กำลังจะสิไปคลอง
อืมไปเฮ็ดหยัง
ไปส่งลูกส่งเต้า
<laughs>
ขึ้นไปอยู่หม่องอื่น
เออ
น้ำพีน้ำนองหมองไทยหมองของน้ำก็มีลำบากหลาย
ลำบากคักเนาะผู้เพิ่นอยู่คลองลำบากคัก
อืมผู้ใดจะให้ไปอันน้ำท่วมเด้อผู้ใดก็ได้ยากแค่ไหนให้
เนาะมันยาก เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นจับงู
ยากอีหลีอีหลอนี่
เพิ่นจับงู
ผู้ขนของก็ขนของน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆโอ้ย
คนซุมื้อเนาะว่าเรื่องขนของ
ไม่ให้พ่อให้พบเถิดอันใดก็ได้ อันยากเงินก็ว่าว่าหยังดอกนี่น้ำท่วมนี่ติมันเต็มที่
พี่ๆทุกคนตอนนี้ก็มาเอาของปึ๊บปึ๊บเสื้อผ้าแต่โชว์แหน่จักถุง
มือขวามือขวามือหัวหน้า ให้แม่ดู
สองถุง
นี่อีกถุงหนึ่งอยู่ไสล่ะ
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างหยิบขึ้นมาบ่ได้บ่
เฮาออกข้างใด
อัน
ข้างพี่
วิธีการขี่เรือนี่ก็คือว่าอย่าติงคิง
สิไปใส่ไปใส่ผู้ใดไปก่อน
ติงบ่ได้
ไปไปก่อน ไปเลยยายไปก่อนไป
เขาลากเอาติ
เพิ่นเป็นเรือใหญ่บ่หนูเป็นเรือน้อย
มาใส่บ่
ไปไป
เอามาแล้ว เอาไปเสียบไว้แล้ว
เอาเพิ่นสิบ่ขี่ติไปเสียไว้
โอ้เสียบไว้ยังมุ่งปั่นไหม
อ๋อ นึกว่าเสียไปไสไ
เอ้ย
ป้าใส่วิธีการแบบว่า
ป
เรือใหญ่แต่ว่าใส่คนจูง
มันแจ้งว่าความเสียใจปะเนี่ย
เรือใหญ่ใส่คนจูง เรือใหญ่ใส่คนยู
เอ อแนวดินหมา
อุ๊ย
อย่าแม่งดินหมา
อย่า
นี่แหละตัวเขาใส่ปากคอไง
ตอดคนตายตัวนี้คนน่ะเต็มกำแพงอยู่
แม่นมันตอดคนตายติแม่งอันนี้
แม่นมันตอดคนตาย
อุ๊ยเต็มเลยอะ
ตอดตายโพด
ทำไมแม่ดินหมากับ
โดนตัดไฟหมดแล้วนะคะ
บอกคนแล้วว่าตัดเลย
ของหมู่หนูก็ตัดไฟแล้วป๊าดเบิ่งอันนี้เรือนยาเรือนยาแหละแหมคือว่านี่ค่ะ
บอกว่ามันไม่บ่เห็นว่าตัดเพราะว่าบ่เห็นหู
อันนี้ก็เรือนเพิ่น เบิดเครื่องซักผ้า เพิ่นเอาขึ้นแล้วก็ยังท่วมอยู่เนาะ
ว่าห่างแล้วคนเดียว
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเพิ่งไปนะ แม่หนูเดะนี่เป็นคนแบบอันนี้เรือบังคับเรือ
มาเสี่ยงไปเลยมาเสี่ยงเลย
เบิ่งเบิ่ง
นี่มาไม่ไพ่นี่
ใจไหมพายเรือเจ้า
ไม่เอาอันนี้ให้เรา
ไอ้เสียมันไม่เข้าไปเองไพ่เราระบัด
เอาเด้ให้เรา
เอาเอามาเห็นแล้วเนี่ย
เออไม่แล้ว
เอา
ไปไปจะได้ขนมให้กินอะไร
เมื่อกี้เขาก็เอานี่ล่ะ
ดูไม่หน่อยพญานุ่นมึงดู
เงาทีมเด้อ
โอ้ ยมันก็น้อยโพด
เงาทีมเด้อไล่ไล่ไปโลดนี่
เอาเอา
มันมันบ่ได้มันต้องไข่สองขาง โอ้ยอันนี้ก็ไปได้เอา
เห็น
ไปไปได้
ไปไหม
กะละมัง
อยู่
สับกลาง
พี่พี่ๆทุกคนตอนนี้มูนูกะคนขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวมูนูก็จะ ไปไซเฮา
แม่มากระเป๋าเงินแหม่
ปิดคลิปนะคะ พี่พี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe พร้อมนะคะ subscribe พันลินเห็นยังวะไว้เจอกันคลิปหน้า